สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคครับ ครับช่วงเที่ยงๆครับของวันแม่แห่งชาติครับมื้อนี้วันที่ สิบสอง สิงหา นะครับ สิพา FC ครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับ กลับมาแล้วครับคุณแม่ แปดสาม ครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ หลังจากห่างหายกันไป อ่าพอสมควรนะครับคุณแม่ แปดสาม ครับได้กลับมาแล้วได้ส่งตัวเลขแนวทาง กลับมาฝากมาตอน FC ทางช่องแล้วนะครับ FC ครับเข้ามาเบิ่งมาชมครับคุณพ่อคุณแม่มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางนะครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับ อาครับมื้อนี้ครับเป็นวันที่สิบสองครับช่วง อ่าบ่ายๆนะครับได้นำตัวเลขแนวทางครับ มาฝากมาตอนกันของคุณแม่แปดสามนะครับเป็นวันแม่แห่งชาติ แล้วก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้คุณแม่ทุกทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน ไม่เจ็บไม่ จนนะครับให้ลำลำรวยๆสุขุสุขคนนะครับคุณแม่ทางช่องเฮาทุกทุกท่านนะครับในวันแม่แห่งชาติ นะครับทางช่องเฮาบ่มีหยังหลายนะครับ ให้คุณแม่ทุกทุกท่านนะครับ จงมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีอายุวันนะสุขะพละ มากด้วย โชคลาภทุกทุกท่านนะครับ เอาครับมื้อนี้นะครับแนวทางของคุณแม่แปดสามนะครับได้กลับมาแล้วนะครับ สิบหกสิงหาคมนี้ว่าแนวทางของคุณแม่แปดสามครับสิได้ตัวใด มาฝากมาตอนกันนะครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ นะครับเป็นแนวทางฝากตอนกันช่วง บ่ายๆกันในวันที่สิบสองนะครับ อาสิบหกสิงหาคมนี้นะครับแนวทางของคุณแม่แปดสาม สิมีตัวใดแน่นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็น นะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ แล้วก็ตัวเลขแนวทางสีถูกอกโดนใจ FC ทางช่องเฮามากหน่อยส่ำใดนะครับ อ่ะครับเท่าความเก่าความหลังให้ฟังนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เคยติดตามทางช่องเฮานะครับ อ่าแต่ก่อนแนวทางของคุณแม่แปดสามนะครับ ก็ ถือว่าเดินดีมาตลอดนะครับช่วงหลังๆนะครับคุณแม่ก็ติดภารกิจหลายอย่าง นะครับบ่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง นะครับแล้วก็บ่ได้ไปสัมภาษณ์สดๆคุณแม่กัน นะครับ อ่าเพราะว่าคุณแม่ติดภารกิจหลายช่วงนั้นนะครับ ติดภารกิจภายในครอบครัวนะครับบ่มีเวลาให้สัมภาษณ์ และก็คุณแม่มือนี้ นะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอน FC ทางช่อง ครับเป็นที่เรียบร้อย สิบหก สิงหาคมนี้ แนวทางเป็นบนล่างนะครับแนวทางเป็นบนล่าง สิมีตัวใดนั่นนะครับมาติดตามกัน เฮาทายทำกันสดๆกันเลยนะครับตอนนี้อยู่อ่า มาบ้านสวนนะครับช่วงบ่ายๆนะครับ ออกมาให้น้ำเป็ดน้ำไก่น้ำหมูนะครับ ก็เลยบ่ไหวคิดฮอด FC ทางช่องนะครับเอาตัวเลขแนวทางของคุณแม่แปดสามมาฝากมาตอนกันส่งมาแบบด่วนๆกันเลยอ่ามีตัวใดเฮาเขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันนะครับ อ่าครับเดี๋ยวหามุมกล้องให้คุณพ่อคุณแม่กันก่อนนะครับถ่ายทำกันสดๆเลย เอาตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนกัน มาแล้วนะครับเอาคุณชัดเจนบ่น้อครับคุณพ่อคุณแม่เอาคือสีชัดเจนนะครับ คือจะชัดเจนอยู่เนาะเอาครับ แคปหน้าจอเด้อครับ คุณแม่แปดสามครับสิบหกสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับของคุณแม่เฮานะครับวิ่งบนล่างนะครับ สองกับสี่นะครับสองกับสี่ครับ เด่นไปที่สอง อ่าแนวทางครับมีหกคู่นะครับ มีหกคู่ครับมี สอง เก้า สอง แปด สอง หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หก แต่ว่าคุณแม่แปดสามครับ เด่น ไปที่ครับสองเก้าครับเด่นไปที่สองเก้า สี่เก้าเป็นตัวรองนะครับ เลขวิ่งครับอ่าคุณแม่เด่นไปที่สองนะครับเด่นไปที่สองรองสี่นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางฝากตอนกันครับ แนวทางของคุณแม่แปดสามกลับมาแล้วนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อาครับเป็นแนวทางครับฝากตอนกันนะครับคุณแม่ก็ส่งมาเป็นแนวทางครับหลังจากห่างหายไป นะครับจากทางช่องเฮาวิไลให้โชค กะนานพอสมควรนะครับคุณแม่ คือฮอดคิดถึง FC อยู่นะครับ แต่ว่าอ่าบ่มีเวลาให้สัมผัสนะครับช่วงหลังๆมาแม่ อ่าเพิ่นอยากติดภารกิจหลายอย่างภายในครอบครัวนะครับเพราะว่าต้องดูแลอ่าผู้สูงอายุก็เลยบ่มีเวลาให้สัมผัสนะครับกับแอดมิน แต่ว่าคุณแม่ก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอน FC กัน นะครับหลังจากห่างหายกันไปพอสมควรนะครับ เอาครับกลับมางวดนี้คุณแม่ว่ามั่นใจนะครับ เป็นสูตรโบราณสูตรคำนวณของคุณแม่แปดสามนี่นะครับเพราะว่า FC ถ้าเคยติดตามนะครับเป็นสูตรตะเกาตั้งแต่พอแต่แม่ให้มานะครับคุณแม่ได้ใส่อยู่ตลอดเพราะว่า ช่วงก่อนแอดมินไปถ่ายถ้ำนะครับคุณแม่ก็บอกว่าคำนวณเองซื้อเองนะครับ แล้วก็คุณแม่ก็เลยแบ่งปันแนวทางมาฝากมาตอนกัน หลังจากช่วงหลังๆมากก็คือแอดบอกให้ฟังนะครับคุณแม่ดูแลผู้สูงอายุก็เลย ครับบ่มีเวลาให้สัมผัส ก็เลยได้แต่ตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนกันสิบหกสิงหาคม อามักชอบจังตามครับบ่มักกับปล่อยผ่านนะครับ ทางสองเฮากะเสนอเป็นแนวทางเอามาฝากมาตอนกัน เพราะว่าถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบสองสิงหากันแล้ว ก็คือวันแม่แห่งชาติพร้อมนะครับ อ่าอ่าทวนตัวเลขนะครับให้คุณพ่อคุณแม่เฮาฟังอีกรอบนึงนะครับทวนตัวเลขนะครับ ของคุณแม่แปดสามสิบหกสิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิ่งบนล่างครับสองกับสี่ กสรุปง่ายๆแนวทางของเพิ่นเป็นบนล่างเด้อครับ แนวทางเป็นบนล่างครับ อ้าวแนวทางครับมีสองเก้า สองแปด สองหก สี่เก้า หนึ่งสี่ สี่หก คุณแม่เฮาเด่นไปที่สองเก่าครับ สี่เก้านั่นเป็นตัวร่องเอามักชอบเฮาก็จังตาม บ่มักปล่อยผ่านทางส่องเสนอเป็นแนวทางครับ เพื่อตัวเลขแนวทางของคุณแม่แปดสามกลับมาใหม่นี่ บ่แน่ได้พี่น้องอาจสิได้โชคได้ลาภนำกันวันที่สิบหกนะครับ หลังจากห่างหายกันไปพอสมควรเพื่อมีโชคมีลาภกันกลับมาของคุณแม่แปดสามกัน อ่าแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางฝากตอนกันนะครับ เอาครับหลังจาก ครับเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันแล้วนะครับก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ อ่าที่คอยเป็นกำลังแรงใจนะครับ ทางช่องเฮาก็บ่มีอหยังหลายนะครับ นอกจากคำอวยหน่วยอวยพรนะครับให้คุณพ่อคุณแม่เฮาทางช่องนะครับจงมีโชคมีลาภกัน ในวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ และกามื้อนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ให้คุณแม่ทุกทุกท่านจงมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งมีโชคมีลาภ กันทั่วหน้านะครับ เอาสุดท้ายนี้ครับทางช่องเฮาบ่มีหยังหลายนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ มีโชคมีลาภกับแนวทางตัวเลขของคุณแม่แปดสามครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อย นะครับให้มีโชคมีลาภกัน ในวันที่สิบหกสิงหาคมทุกทุกท่าน ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ